Geely เปิดตัวเทคโนโลยีขับขี่อัจฉริยะ G-Pilot เตรียมติดตั้งกับรถยนต์ในเครือไม่ว่าจะเป็น Geely zeekr Lynk and Co แอล อี วี ซี สำหรับ อี พี นี้นะครับ ทาง NEOTECH_THAILAND ก็จะมาอัปเดตระบบการขับขี่อัจฉริยะจากค่าย Geely บ้างนะครับ ซึ่งล่าสุดก็ได้มีการเปิดตัว G-Pilot ซึ่งจะมีการทำงานร่วมกับ LiDAR หลายตัว รองรับการขับขี่ในเมือง และการทำงานโดยไม่ต้องใช้แผนที่แบบ เอช ดี ซึ่ง G-Pilot นะครับจะมีการแบ่งการทำงานเป็น ห้า ระดับ รองรับการขับขี่อัตโนมัติสูงสุดถึงเลเวล สาม โดยแบ่งเป็นระดับแรกนะครับ นั่นก็คือ G-Pilot เอช วัน ซึ่งจะมีการติดตั้งระบบช่วยจอดรถอัตโนมัติ การนำทางแบบ Navigation on Autopilot บนถนนหลวง โดยจะทำงานร่วมกับกล้อง สิบ ตัว และเรดาร์คลื่นมิลลิเมตร ห้า ตัว ระดับต่อมานะครับก็เป็น G-Pilot เอช ทรี ซึ่งจะมีระบบช่วยจอดอัตโนมัติ ระบบนำทาง Navigation on Autopilot ทั้งบนถนนหลวงและในเมืองนะครับ โดยทำงานร่วมกับกล้อง สิบ ตัว และเรดาร์คลื่นมิลลิเมตร สาม ตัว G-Pilot เอช ไฟว์ จะมีระบบช่วยจอดรถอัตโนมัติ ระบบนำทาง Navigation on Autopilot บนถนนหลวง Navigation on Autopilot ในเมือง ระบบนำทางแบบ Door to Door โดยไม่ต้องใช้แผนที่ เอช ดี ซึ่งจะทำงานร่วมกับกล้อง สิบเอ็ด ตัว เรดาร์คลื่นมิลลิเมตร สาม ตัว LiDAR หนึ่ง ตัว ระดับต่อมานะครับก็จะเป็น G-Pilot เอช เซเว่น จะมีระบบช่วยจอดรถอัตโนมัติ ระบบนำทาง Navigation on Autopilot บนถนนหลวง Navigation on Autopilot ในเมือง ระบบนำทางแบบ Door to Door โดยไม่ต้องใช้แผนที่ เอช ดี ซึ่งจะมีความพิเศษเข้ามานะครับ นั่นก็คือมีความสามารถด้าน เอ ไอ ที่มากกว่า และสามารถอัปเกรดได้สุดท้ายนะครับเป็นขั้นสูงสุดนั่นก็คือ G-Pilot เอช ไนน์ ซึ่งเทียบเท่าระบบ Autonomous Driving Level สาม และประสบการณ์การขับขี่อัตโนมัติแบบ Door to Door เต็มรูปแบบ โดยทำงานร่วมกับกล้อง สิบสาม ตัว เรดาร์คลื่นมิลลิเมตร สาม ตัว และ LiDAR อีกหลายตัว นอกจากนี้นะครับทาง Geely ยังมีการเปิดตัวรถยนต์รุ่นแรกที่ติดตั้งระบบ G-Pilot นั่นก็คือ Geely Galaxy อี แปด รถเก๋งไฟฟ้า ห้า เมตร โมเดลแรกจากทาง Geely โดยมีการติดตั้ง G-Pilot เอช วัน ซึ่งเป็นระดับเริ่มต้น พร้อมระบบช่วยจอดอัตโนมัติ และระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติบนทางหลวง ซึ่งแบรนด์อื่นๆในค่าย Geely นะครับ อย่าง Zeekr Lynk and Co และอีกหลายๆแบรนด์นะครับ ก็น่าจะมีการติดตั้ง G-Pilot เลเวลอื่นๆ ตามการติดตั้งฮาร์ดแวร์หรืออุปกรณ์ตรวจจับภายในรถ ซึ่งสำหรับระบบขับขี่อัตโนมัตินะครับ ก่อนหน้านี้ทาง byd ก็มีการพัฒนาระบบขับขี่อัตโนมัติ God Eye ที่แบ่งเป็น สาม เลเวลเช่นเดียวกัน แต่ทาง Geely นะครับ มีการเคลมการประมวลผลระบบขับขี่อัจฉริยะสูงสุดถึง ยี่สิบสามจุดห้า exaflop เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกด hype กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_THAILAND กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Game is changed, change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุดในโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมวันนี้ติดตามเรา NEOTECH_THAILAND Future is coming. Let's go with NEOTECH_THAILAND ที่ไม่สิ้นสุด The game is changed มากับเรา NEOTECH_THAILAND